สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW studio นะครับผมก็มารีวิวกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมของวันนี้ก็จะเป็นคิวของลำโพง soundbar นะครับผมเป็น soundbar ของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ
OHMSHOWstudio.
อ่าแกะออกมาแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้ ชุดแรกเลยก็หยิบมานี่ก็เป็นชุดอะแดปเตอร์เลยนะครับเป็นชุดอะแดปเตอร์ก่อนนะ ตามมาด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นแจ็คอันนี้น่าจะเป็นแจ็คที่เชื่อมต่อระหว่างสองลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นแจ็คต่อ แบบสั้น แจ็คมันจะมีแจ็คแบบสั้นกับแบบยาวนะเพราะว่าลำโพง soundbar ตัวนี้มันต่อเป็นชิ้นเดียวได้แล้วก็ต่อแยกเป็นสองชิ้นนะครับแบบนี้เนี่ยต่อเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เห็นไหม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวฐานนะครับ อ่าเป็นตัวฐานเนี่ยเพราะว่ามันแยกเป็นสองแยกเป็นสองชิ้นได้นะครับ อันนี้เป็นตัวฐานเขานะวาง นะมี คู่มือให้นะก็เป็น soundbar เป็น สองจุดศูนย์ Channel นะครับ soundbar แบบนี้นะต่อเป็นชิ้นเดียวกันก็จะเป็นยาวแบบนี้นะครับ ต่อเอามาตั้งเป็นสองชิ้นก็จะต้องต่อแบบนี้ อ่าเห็นไหม ถ้าต่อชิ้นเดียวก็เอาใช้สายสั้นนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับอันนี้ต่อสำหรับเขาต่อกับต่อกับทีวีตอนนี้ก็จะมีหัวนี้บอกว่า เป็นแต่ละปุ่มทำงานอะไรบ้างนะครับมันก็มีรีโมท โอเค อันนี้อะแดปเตอร์ไปแล้ว อันนี้เป็น รีโมทนะครับ ใช้รีโมทก็อย่าลืมดึงตัวนี้ออกนะเป็นแผ่นกันถ่านนะไม่ให้ถ่านมันทำงานนะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ มีแจ็คตัวนี้มาให้ ตัวนี้เป็นแจ็คแบบ สามจุดห้า มิลแต่ว่าเป็นไม่ได้แจ็ครวมนะครับมันเป็นแจ็คแบบนี้สองหัวเลยนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูที่ลำโพงกันก่อนนะ อืมมาแล้ว คลิปเลยครับ อืมนี่ครับใหม่กริปเลยนะ อืมอ๋อตัวนี้สำหรับเสียบตัวอะแดปเตอร์เสียบ ตรงหม้อแปลงนะ เสียบแล้วก็ตรงนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบจากหูฟัง หรือว่าเสียบจากโทรศัพท์มือถือ ถ้าไม่ได้ต่อบลูทูธนะ เสียบต่อตรงเข้าตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะ ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ โมเดลเป็น เอ็กซ์ พี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทางด้านนี้นี่นะครับ ทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ power เปิดปิด หรือว่ากดเป็นโหมดนะครับ ใส่ ที เอฟ card Play Pause นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียง ลดเสียง หรือว่ากด next ในปุ่มเดียวกัน ก็น่าจะต้องกดค้างนะ ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าอันไหน อันไหนเป็น เป็นเพิ่มลดเสียงกับ กับ next next เพลงนะครับ ก็คืออาจจะต้องกด ถ้ากดทีหนึ่งน่าจะเป็น next นะ แล้วกดแช่น่าจะเป็นเพิ่มลดเสียงนะครับ เดี๋ยวลองต่อดู อ่า นี่ถ้าเกิดว่าเราต่อแบบตั้งนะ ถ้าเราต่อแบบตั้งนะครับ ดูบริเวณฐานตรงนี้ไหมมันจะมีเดือยตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เดือย เดือยของขาตั้งลำโพงเข้าไปทางด้านนี้ แล้วเราก็หมุนเข้ามา แค่นี้เองนะครับ นี่หมุนเข้าทางด้านนี้ อ่า แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ สามารถที่จะตั้งได้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ เห็นไหม ดูให้ดีๆนะ มันจะตั้ง มันจะหันหน้าเข้ากับนี่พอดีตัวฐานมันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งนะ แต่ถ้าต้องการต่อให้มันเป็น soundbar แบบ แบบยาวไปเลยนะครับ แล้วก็มาหมุนตรงนี้ออก หมุนเวลาหมุนเนี่ย ถ้างงๆก็มาดูทางด้านนี้ว่าเราจะต้องหมุนไปทางไหนนะครับ อันนี้มันก็ต้องหมุนไปทางนี้ อ่า ด้านนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวลำโพงเองของมันเองมาต่อกันแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็บิดเข้ามา นี่ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็ใช้เป็นสายสั้น ถ้าเราต่อเป็นสายสั้นที่เขาให้มาแบบนี้นะครับ เพื่อเชื่อมลำโพงทั้งสองข้างเข้าหากัน นะเก็บสายแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราต่อเป็นสองลำโพงยาว เราก็ต้องใช้สายยาวที่เขาให้มาแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ว่าความยาวพอต่อเป็น soundbar ขนาดความยาวของเขานะ นี่นะครับ ประมาณ เก้าสิบห้า เซนนะ เกือบเมตรหนึ่งเลยนะครับ เก้าสิบห้า เซนนะครับ ก็ตรงตามสเปคที่เขาแจ้งไว้นะ ทีนี้ความสูงของลำโพงนะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึง เพราะบางคนก็ fix เรื่องนี้ อย่างผมเนี่ย วางใต้ทีวีที่เป็น แอล แอล ที วี นะครับ วางใต้ทีวีแล้วก็มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ หก เซนนะ หก เซน แล้วก็ด้านนี้ก็ประมาณหกเซนเหมือนกันนะครับ ยาวเก้า เก้าสิบห้าเซนนะเกือบเมตรหนึ่งอีกห้าเซนก็เมตรหนึ่งแล้วนะครับ อ๋อสวยสวยหรือว่าอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นตัวสำหรับ อ่ายึดติดกับข้างฝาไปเลยนะฮะเช่น เราเราเจาะพุกยึดติดกับข้างฝานะครับแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปคล้องนะครับไปแขวนแขวนกับข้างฝาได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้งานเฉยๆเราก็วางเฉยๆเองตรงนี้เป็นตัวเหน็บสายนะครับตัวเหน็บสายเวลาที่เราเอาสาย สายตัวสายสัญญาณมันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองบิดตรงนี้ให้มันแน่นขึ้นอีกสักหน่อย อ่าสวยแล้วนะเมื่อกี้มันบิดไม่ค่อยถนัดมือนะ อืมประมาณนี้นะครับก็ได้แล้วเริ่มเนียนขึ้นนะ เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบพลังเสียงของเขาดูหน่อยนะครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ลองต่อแล้วเดี๋ยวผมจะลองต่อเป็นแบบ soundbar แบบนี้ดูก่อนนะเพราะว่าผมชอบทรงแบบนี้มากกว่านะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับรีโมทพร้อมเรียบร้อยนะครับกดเปิดปุ่มสีแดงนะครับปุ่มสีแดง อ่านะครับกดปุ่มสีแดงเปิด
Line in mode.
อ่าเปิดมาอันแรกเนี่ยเขาจะขึ้นว่า Line in Mode นะก็คือถ้าเกิดว่าเราต่อกับทีวีไว้นะครับอันนี้เป็นเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ธรรมดาเป็นหัวแจ็ค สามจุดห้า มิลนะไม่ได้เป็นเป็นเป็นแบบไอตัว Optical นะครับ ตอนนี้เราจะเปิดบลูทูธทดสอบกับโทรศัพท์ก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็กดโหมดไปทีหนึ่งให้มันเป็นบลูทูธนะครับกดที่ปุ่มโหมดทางด้านนี้ นะปุ่มโหมดนี้นะครับ กดปุ่มโหมดทีที่ สองจะเป็นบลูทูธนะกดอีกทีหนึ่งจะเป็น
Bluetooth mode.
เอฟ เอ็ม นะครับ
F M mode.
นี่เห็นไหม เอฟ เอ็ม โหมดไม่ค่อยมีใครฟังไม่ค่อยได้ฟังแล้วนะครับ ผมจะกลับไปเป็นบลูทูธเหมือนเดิมนะ
Line in mode.
อันนี้เป็น Line In
Bluetooth mode.
อ่าอันนี้เป็นบลูทูธโหมดนะครับเดี๋ยวมันก็ค้นหาแล้วก็เดี๋ยวมาลองหาดูในโทรศัพท์นะ ผมก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์นะครับ อ่าขึ้นแล้วขึ้นว่า Soundbar ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าจับคู่ไหมอ่ะกดจับคู่ไป
Connected.
อ่าทีนี้ที่ลำโพงก็ขึ้น Connective เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดเพลงฟังดู ก็เข้าจุกดูก่อนนะครับ อ๋อเสียงเนี่ยอันนี้ผมผมผมสุดที่ที่โทรศัพท์ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วมาลองเบาตรงนี้เบาได้นะเร่งเบาได้ตรงนี้นะครับเบา อ่าเบา โอ้โหเสียงดังดีมากเลยนะครับ เห็นไหมโห อ่าลองเร่งสุดดูนะครับ เร่งสุดดู
แล้วก็ไป
โอ้เสียงดังมากอ่ะ
ที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้
อ่า ถ้าสุดแล้วมันจะดังปิ๊บปิ๊บนะครับ
ด้วยใจตั้งมั่น
ถ้าสุดแล้วมันจะดังปิ๊บปิ๊บ
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
อ่าผมพอสดู กด Equalizer อ่ามันจะมีโหมดห้าเสียงนะก็เป็นป๊อปร็อกคลาสสิกแล้วก็ไลฟ์แจ๊สอะไรแบบนี้นะครับก็ลองกดเลือกเอาดูนะกว่าจะเจอตัวเสียงที่ชอบนะครับ อ๋อเสียงดีเสียงดีเลยนะครับใช้ได้เลยเสียงดังมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะทำออกมาได้ดังขนาดนี้เลยนะโหเสียงดังมากนะครับ ก็โอเคทดสอบเสียงนี่ไปแล้วนะโอ้โหเสียงดังดีมากเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไม่คิดว่าจะเสียงดีขนาดนี้นะใครสนใจราคาแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับประมาณเจ็ดร้อย แปดร้อยอะไรประมาณนี้กลมๆนะราคามันขึ้นขึ้นลงๆนะครับสั่งใน Shopee มานะครับก็มันเป็นจริงๆแล้วอ่ะรุ่นมันน่ะมันจะเป็นมันจะเขียนว่า บี เค เอส สามสิบ นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เสียงดีมากนะสี่สิบวัตต์เขาบอกว่ามันมีลำโพงลำโพงทั้งหมดสี่ดอกอยู่ข้างในนะดอกละสิบวัตต์โอ้แต่เสียงออกมาดังดีมากจริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะดังได้ถึงขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำเสียงออกมาได้ดังขนาดนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วในนี้เขาก็ผมก็ไม่เห็นเขาจะเขียนว่า บี เค เอส อะไรเหมือนกันนะ เออมันก็ไม่ได้มีชื่อรุ่นอะไรของเขาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือสรุปว่า เอามาฟังเพลงดูหนังฟังเพลงนี้ได้สบายๆเลยนะครับเป็น soundbar ที่แบบว่า อาจจะไม่มีตู้ sub นะอาจจะไม่มีซับวูเฟอร์แต่ว่ามันก็ผมว่าเสียงเบสของมันเองก็ก็โอเคประมาณนึงแล้วถ้าถ้าเราดูในห้องเล็กๆนะถ้าเราไม่ได้แบบว่าเปิดเป็นที่โล่งมากหรือว่าห้องใหญ่มากนะครับในภายในห้องนอนอะไรเงี้ยต่อกับทีวีอ่ะผมว่าก็ work แล้วนะครับดูหนังนี่สบายเลยฟังเพลงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันย้ายขยับเขยื้อนอ่าย้ายออกไปฟังนอกบ้านก็ได้อะไรเงี้ยผมว่าเสียงมันดังแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังในที่โล่งก็ได้ประมาณนึงนะแต่ว่าตัวเบสอาจจะไม่ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเป็นที่โล่งเบสอาจจะกระจายออกไปตามตามพื้นที่นะครับนี่มันอยู่ในห้องนะอยู่ในห้องเนี่ยโหหายห่วงเลยเสียงดีมากเลยนะครับใช้ได้นะครับ เออใครสนใจนะใครกำลังมองหาอยู่นี่ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับเสียงดีเสียงดีใช้ได้นะครับรับประกันถ้าเต็มสิบนี่ก็เอาไปผมให้ ให้ไปแปดเลยดีกว่าให้ไปแปดเลยใช้ได้นะครับตัวนี้ soundbar นะครับ soundbar ที่มันไม่มีรุ่นไม่มีอะไรบอกอะแต่เวลาที่ทำรายการสั่งซื้อในค้นหาใน Shopee เนี่ยพิมพ์หาว่า บี เค เอส สามสิบ นะครับเออมันเป็นรุ่นรหัสของมันนะแต่ว่าผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนั่นแหละนะครับ ใครที่กำลัง มีอยากได้ soundbar ราคาเป็นกันเองเอาไว้ดูหนังฟังเพลงที่บ้านนะต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะฟัง เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะก็สอยได้เลยนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทเอง เจ็ดแปดร้อย แล้วแต่ร้านแล้วแต่ช่วงราคาโปรโมชั่นบางทีอาจจะได้ถูกกว่านี้ถ้าก็เจอโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันขอบคุณที่รับชมรีวิวนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็จะมีของมาทดสอบรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะอ่าเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ